วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การดำเนินการของพลตรีนรทิพย์ โพยนอก ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พันเอกวรวุฒิสำราญ ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่หนึ่ง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้สั่งการให้ร้อยเอกอนุพงษ์พรหมส่วน ผู้บังคับกองร้อยทหารราบกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และร้อยโทภานุพงษ์คงรัตน์ ผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่สองกองกำลังทหารราบกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ทำการตรวจสอบหาข่าวหลังได้รับแจ้งจะมีการลักลอบลำเลียงไม้พยุงจำนวนมากขนออกนอกราชอาณาจักรในพื้นที่บ้านบางไทรน้อย ตำบลบางไทรน้อย อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
โอเคครับจากการลาดตระเวนซุ่มเฝ้าตรวจครับ ก็พบการลักลอบขนไม้พะยูงที่ท่ารีสอร์ทบางไทรน้อยนะครับ
จึงได้วางแผนทำการสกัดกั้นจนเป็นผลสำเร็จจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนได้ตรวจพบกลุ่มคนประมาณ
ได้ประมาณหนึ่งล้อ
หกถึงเจ็ด คนกำลังขนวัตถุต้องสงสัยลงมาบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงหมู่ที่หนึ่ง บ้านบางไทรน้อย ตำบลบางไทรน้อย อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อทำการขอตรวจค้น กลุ่มคนดังกล่าวได้แสดงอาการตื่นตกใจและอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไปได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบพื้นที่พบเป็นไม้พยุงบนรถเข็นจำนวนหนึ่งคัน ตรวจนับได้ไม้พยุง สามสิบแปด ท่อนเหลี่ยม และได้ทำการตรวจยึดบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน นำของกลางมาเก็บไว้ที่ฐานปฏิบัติการ เพื่อรอให้สำนักงานป่าไม้มุกดาหาร มาทำการตรวจวัดปริมาตรไม้ที่ตรวจยึด และจะทำการส่งมอบให้กับสภ.ว่านใหญ่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งปัจจุบันแก๊งมอดไม้ยังคงเดินสายทำการตัดไม้พยุงในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เพราะไม้พยุงยังคงเป็นไม้ที่ต้องการของกลุ่มนายทุนประเทศเพื่อนบ้าน เพราะเมื่อนำไปจำหน่ายในประเทศจีน จะมีมูลค่าเพิ่มอีก สองถึงสาม เท่าตัว เพราะไม้พยุงถือว่าเป็นไม้มงคล และเป็นไม้ที่นิยมในหมู่กลุ่มผู้มีฐานะในประเทศจีน